สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่ YouTube นะครับพญาเล็บครุฑ สวนครูบ้านนา นะครับ วันนี้ วันหยุดครับวันอาทิตย์พามาชม ต้นพญาเล็บครุฑใหญ่ยักษ์ครับ ใหญ่จนเด็กๆขอปีนเล่นนะครับ อันนี้คือ ลำต้นของเขานะครับ นี่คือลำต้นของเขาใหญ่มากครับ เริ่มที่จะ ติดเมล็ด กระเทาะเมล็ดแห้งแล้วนะครับเมล็ดเริ่มแห้งแล้ว ต้นนี้คาดว่าจะได้ประมาณ หลายร้อยนะครับหลายร้อย เมล็ดนะครับ แล้วเมล็ดเขาโตมากๆเลยครับ เมล็ดใหญ่มากครับ สูงเลยหัวนะครับสูงเลยศีรษะ ต้นใหญ่มากๆครับต้นนี้ แล้วเขาแผ่กิ่งก้าน ลูกเขาจะติดไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้โตแล้วอันนี้เพิ่งเล็กๆก็มี นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะครับวันนี้พามา ชมต้นพญาเล็บครุฑใหญ่ยักษ์ครับ ดูลำต้นเขาครับ ดูลำต้นเขาครับ ไอ้ที่กระเทาะเปลือกแห้งแล้วก็มีนะครับ นี่คือต้นเดียวนะครับ นี่ครับต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากครับ อันนี้คือเกิดอยู่ที่ริมสวนนะครับเขาเกิดเองนะครับ อันนี้ติดถนนเลยครับ อันนี้คือต้นที่เขาสมบูรณ์เต็มที่ครับ ดอกเขาจะดกมาก แล้วเมล็ดก็ดกมากประมาณ สักประมาณ 500 ถึง 1,000 เม็ดนะครับ ต้นนี้ เยอะมาก นี่ครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนครูบ้านนานะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ใช่บ้านนานครนายกนะครับ บางคนโทรเข้ามา สวนครูบ้านนาก็คือเจ้าของสวนนี้รับราชการครูนะครับ ก็เลยใช้ว่าสวนครูบ้านนานะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ อากาศดีนะครับ ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกแล้ว พามาชมต้นพญาเล็บครุฑ ต้นโตต้นสูงมากๆเลยนะครับ เป็นประวัติการจากที่เราปลูกมาเลยครับ ต้นนี้เขาอยู่โดดเดี่ยวครับ เขาอยู่เดี่ยวๆเลยนะครับ แล้วพามาดูอีกมุมหนึ่ง นี่ครับ ช่วงฤดูฝนเขาจะไม่ชอบน้ำที่แบบว่า น้ำที่ขังนะครับ เขาจะไม่ชอบ รากเขาจะเน่าครับ แต่อันนี้คือดินสูง เขาก็เลยพอดีเลยครับ เขาจะชอบแบบนี้ นี่แหละต้นเขาครับ ใหญ่มาก ดูเมล็ดครับ ถ้าต้นใหญ่เมล็ดเขาก็จะโตอวบมากครับ นี่ครับ อันนี้คือเมล็ดที่กระเทาะเปลือกออกแล้ว ใครจะสั่งแบบดำๆเข้มๆแบบนี้ก็ทักมานะครับ ทักมาได้เลย นี่ครับ ต้นสูงต้นใหญ่มากครับ คนผ่านไปผ่านมาก็ แวะชมตลอดเลยนะครับ ท่านชอบไหมคนมาชม อันนี้อยู่ติดถนนเลยนะครับรถผ่านไปผ่านมา คนมาวิ่งมาออกกำลังกายก็แวะชมตลอด เดี๋ยวจะพา ไปดูที่เกิดเป็นสวนนะครับมันแบบนี้ครับ นี่คือต้นที่เขา เกิดเองนะครับเขาจะขึ้น ตาม สวนกล้วยนะครับ ตอนนี้เราทำเป็นสวนกล้วยเขาก็จะขึ้นแซม นี่ครับ อันนี้คือต้นที่ไม่โตก็จะเท่านี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณเอว มาครับพาชมต่อ อันนี้สวนกล้วยนะครับ กล้วยหอมทองครับกำลัง เป็นเครือเลยกำลังติดลูก หลายเครือเลย นี่ครับเขาก็จะเกิดแซมอยู่อย่างนี้นะครับ เขาก็จะเกิดแซมประมาณนี้เลย ต้นเล็กๆก็ติดดอกนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆเขาก็ติดดอกครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หญ้าก็จะขึ้น นี่ครับตรงนี้คือจะเป็นสวนเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสวนเลย นี่ครับต้นกำลังโตเต็มที่เลย นี่ครับต้นนี้ก็ สวยครับ นี่ครับติดดอก กำลังติดดอกติดลูกเลยช่วงนี้ คนที่ถามหาต้นช่วงนี้ก็จะมีน้อยลงแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังสวยเลยครับ ยิ่งได้พวก ผีเสื้อมา ผึ้งหรือแมลงภู่นะครับ ผสมเกสรให้ยิ่ง ดกเลยครับ อันนี้ดกมากครับเนี่ย นี่ครับนี่ ดกมากใบเขาจะน้อยครับช่วงนี้ ใบเขาจะร่วงลงครับใบเขาจะร่วงลง แห้งแล้วก็ร่วงลง เมล็ดก็จะ ลูกก็จะติดมาแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยมากๆ ลูกเขาจะติดมาแบบนี้เลย ต้นนี้เมล็ดเขาจะแห้งแล้ว ครับกระเทาะเปลือกออกแล้วครับ เมื่อกระเทาะเปลือกออกแล้วต้นเขาก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มตายนะครับเราก็จะเอาเมล็ดมาปลูกใหม่อีกรอบนะครับ อันนี้คือ ความ มหัศจรรย์ของเขานะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝนกำลังตกปล่อยๆเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพามาชมใหม่ครับสวัสดีครับ